โย่สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเมเปิลเช่นเคย บอกเลยว่า วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft โลที่แม่งโคตรเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมทุกอย่างเลยนะ บอกเลยว่าวันนี้จะกลับมาเล่นดู เล่นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เราไปกันเลยนะครับ แล้วมาก็ไม่รู้ทำอะไรงงๆอยู่เช่นเคยนะ หาดูแล้วเราก็ไม่เห็นมีอะไร เอาดาวไปเจอไก่ซะงั้น แต่ว่าก็มีแกะด้วยตรงนึงโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เอาแล้วมองหน้าใกล้ๆ แกะก็มาห้าม ห้ามไม่ได้ครับผม ผมก็อยากจะฆ่าไก่ตัวนี้ เพราะว่ามองหน้าผมฆ่าแม่งเลย ไม่ตายไปซะเออ ไก่ไม่ก็ตายไป เราก็เดินสำรวจรอบๆไปแป๊บนึง ดูไปดูดูมาดูมา ตัดไม้ดีกว่าเนาะ ไม่ต้องมันเสียเวลาแล้วก็ตัดไม้เลย ใช้มือต่อยนี่แหละตัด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 ไม้ไปเลยละครับ พอตัดไม้เสร็จก็เอามาหาโต๊ะครับครับมาครับโต๊ะครับขึ้นมา เพราะเรามีไม้พอสมควรบ้างเลยเราครับเป็นขวานอันนึงแล้วก็ pickaxe อันนึงแล้วกันนะ แล้วก็ไปเห็น แล้วก็เราก็จะไปฆ่าไอ้ตัวนั้นเขาเรียกว่าอ่าแกบกอยแกบแล้วกันนะฆ่าแม่นเลยนะ ลงไปเลย มันลงไปข้างล่างไหนเออสองทีก็ได้แล้วล่ะ แล้วก็จะขึ้นไปขุดหินแล้วกัน เอาไปว่าเพราะเรายังไม่มีหิน เราจะเอาหินมันทำเป็น pickaxe หิน แล้วก็ขวานหินแล้วกันนะ เราไปขุดกันเลย เพราะว่าแถวนี้มีหินเยอะอยู่ เราก็ขุดไป โอเค พอขุดหินมาได้จำนวนหนึ่งแล้วก็เห็นทาง เอาได้จำนวนนี้ต้องขุดฐานไปยาวๆเลย ขุดไป ไม่เสียอย่างนั้นนะจริงๆมันเสียแบบนึง แล้วก็ขุดไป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  ก็ขุดไปได้สักจำนวนหนึ่งแล้วนะ บอกเลยว่าสุดยอดมาก ขุดไปแบบว่ามีแบบไม่จะกลับเลยนะ รู้สึกว่าอย่างนั้นนะนะ บอกเลยว่ามันมีเยอะจริงๆ แถวๆนี้บอกเลยว่ามันมีเยอะจริงๆ ยับทำไมเนี่ย เอาคือไปว่าเราขุดไปเรื่อยๆแล้วนะ เราขุดไปขุดไป พอขุดทำมาได้จำนวนหนึ่งหลายก็ได้มองเห็นท้องฟ้าว่ามันใกล้จะมืดแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะลับลาขอบฟ้าแล้วนะ เราได้ทำการคราฟเป็น pickaxe เอ้ยไม่ใช่ pickaxe ดาบหินอันหนึ่งแล้วก็ทำการวิ่งไปหาแกะกันเลย พี่ไปเรื่อยๆๆๆก็เจอตัวสีดำตัวหนึ่งนึกว่าแกะเราจะอยู่ไกลนะ แต่ก็เห็นตัวใกล้ๆนี่เอง มันเกิดมาใกล้มากพอมาพอมันใกล้จริงๆ แต่ก็มันฆ่าไอ้ตัวนี้ไปก่อนเลย เอ้ยเมื่อกี้ฆ่าไปแล้วตัวนึงหรือบอกไปโอเค เดินไปก็เจอไก่อีก เอาแล้วตอนนี้ว่าจะหาไอ้นี่นะเขาเรียกว่าเออนั่นไง ดอกไม้นะเห็นไหม เราก็ลงไปเลยพอได้ดอกไม้ยอสี yellow มาแล้วก็เลยครับมากลับบ้าน กลับไปหาที่โต๊ะ craft กันเลย ที่เดิมที่เราขุดไว้แล้วนะ ที่เราขุดทางตรงนั้นนะนะ เราได้ทำมากลับไปเลย มีแบบรวดเร็วทันใจ ได้เจออูฐด้วยอูฐหรือเปล่าเขาเรียกว่าอูฐไหมอูฐอูฐมั้งไม่รู้ทำไมขุดไปเลยถ้าก็กลับมาครับงงงกลับไปสักพักหนึ่งว่าเอ้ยทำไมมันมีแค่สองอัน เราตามมาตั้งสามอันเลยคนแก่ เราก็งงงไปสักพักเอ้าเรารู้ว่าอ๋อมันแยกกันนี่เองเราก็ไม่รู้ว่าย่อได้ไหมย่อถูกอ่าสีดำก็ย่อได้ย่อได้หมดโอเคย่อได้สามอันแล้วก็ทำกันครับไปเลยเตียงของเรามันสี yellow พระอาทิตย์ใกล้ๆตัวดีพอดี บอกแล้วพอดีและจังหวัดมาก บอกได้ว่าเราก็ขุดถ่ายไปอีกนิดนึงแล้วก็บอกจบกันแค่นี้ เพราะว่าเราจบกันไปเพียงแค่นี้นะครับผมขอลากันไปก่อนกับคลิปนี้ ได้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็มาเจอกัน อี พี หน้านะครับผมลาไปพร้อมกับท้องฟ้าตกดีพระอาทิตย์ตกดี ไม่ใช่ท้องฟ้าตกดีพระอาทิตย์ตกดีนี่นาบ๊ายบายครับ